น้ำหวาน น้ำหวาน ทำไมทำแบบนี้อ่ะ พี่โทรมาก็ไม่รับสาย รู้ไหมว่าพี่เป็นห่วงมากนะ
พี่ไม่ต้องมายุ่งกับหนู หนูอยากอยู่คนเดียว
ทำไมพูดแบบนี้ ทำให้คนอื่นเขาเป็นห่วงไปทั่ว พ่อกับแม่ก็โทรหาพี่ว่าเธอไม่รับสายท่าน รู้ไหมว่าพ่อกับแม่เขาเป็นห่วงมากนะ น้ำหวาน เรื่องเดิมอีกแล้วใช่ไหม
ซ้ำแล้วซ้ำอีก หนูรู้ทุกอย่างว่าพี่เขาโกหกหนู หนูไปหาพี่เขาที่หอแล้วก็
เจอเขาอยู่กับผู้หญิงคนอื่น
ผู้หญิงคนใหม่ด้วย นี่ไม่ใช่ครั้งแรกนะที่หนูเจออะ
ไม่ใช่ครั้งแรกแล้วทำไมยังทนอยู่กับผู้ชายแบบนี้
หนูก็ไม่รู้เหมือนกันว่าหนูทนอยู่ทำไม ทำไมชีวิตหนูไม่ออกมาจากชีวิตคนแบบนี้สักทีอะ เข้าใจเหตุผลทุกอย่างแต่ทำไม่ได้ ทำไมหนูต้องมารักคนแบบนี้ด้วยพี่ฮันนี่
แบบนี้เขาไม่ได้เรียกว่ารักหรอก เขาเรียกว่าหลง
หนูจะทำยังไงดี
มานี่มา ไม่ร้องไม่ร้องไม่ร้องนะ นี่จ้ะ เมื่อก่อนพี่ก็เป็นเหมือนเรานี่แหละ แฟนเก่าของพี่ พี่ชวิน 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 พี่ชวิน
ฮันนี่
พี่ชวินอย่าไปเลยนะ ให้ฮันนี่ก้มกราบก็ได้นะ อย่าไปเลยนะ
ฮันนี่ พี่บอกฮันนี่ไปแล้วไม่ใช่เหรอ ว่ายังไงพี่ก็ทิ้งเขาไม่ได้ อีกอย่างหนึ่งอ่ะ พี่กำลังจะมีลูกกับเขา
แต่ว่าฮันนี่มาก่อนนะ ยังไงพี่ก็ต้องทิ้งเขาแล้วก็มาอยู่กับฮันนี่
ฮันนี่พูดแบบนั้นได้ไงอ่ะนั่นมันลูกของพี่นะ
พูดแบบนี้ พี่ชวินไม่รักฮันนี่เลยใช่ไหม
รักกันมันรัก แต่ถ้าเกิดมันทำกันแบบนี้อ่ะเราสองคนก็ไปด้วยกันไม่ได้นะฮันนี่
พี่ชวิน พี่ชวินกลับมา อย่าไป
ฮันนี่ ฮันนี่ ทำไมทำตัวแบบนี้แล้วลูก ไม่รักตัวเองบ้างหรือไง
แม่ เขาไปแล้ว
ผู้ชายคนนี้มันมีอะไรดีนักเหรอ มันถึงทำให้หนูตัดใจไม่ได้ ผู้ชายดีๆนะ เขาไม่ทำลายคนที่เขารักหรอกลูก จำไว้นะ ผู้ชายนะมันไม่ได้มีคนเดียวในโลกหรอกลูก
หลังจากวันนั้น พี่ก็ทรมานมาก พี่รู้เหตุผลทุกอย่างนะ แต่พี่ไม่รู้ว่าทำไมพี่ถึงควบคุมร่างกายแล้วก็จิตใจของตัวเองไม่ได้ ตื่นเช้ามาก็คิดถึงแต่เขา สายบ่ายเย็นก็คิดถึงแต่เขา แล้วพี่ก็แค้นเขาแล้วก็โกรธเขามาก ที่เขาทิ้งพี่ไปอยู่กับผู้หญิงคนอื่น
แล้วพี่ฮันนี่ทำยังไงคะ
เวลาและความอดทน
เวลาและความอดทน
เรื่องบางเรื่องเราหาเหตุผลให้มันไม่ได้ แต่เวลาจะช่วยเราได้ เราต้องไปหากิจกรรมอย่างอื่นทำบ้าง ไปเจอเพื่อนใหม่ๆ ไปเจอสังคมใหม่ๆ เราจะได้ไม่ฟุ้งซ่าน อดทนและตัดใจ ยังมีคนที่รักเราอีกตั้งเยอะตั้งแยะ และที่สำคัญ ต้องเลิกรอ
เลิกรอ
ใช่ เพราะการรอเป็นการให้ความหวังตัวเอง ไม่งั้นมันจะไม่หาย พี่รู้นะ ว่ามันทำใจยาก แต่ถ้าความรู้สึกตอนนั้นมันทรมานมาก ก็ร้องไห้ออกมาไม่ใช่เรื่องผิด
แสดงว่าหนูจะไม่ได้เจอเขาอีกแล้ว
พูดแบบนี้แสดงว่ายังรอ หนูจะไม่หายอกหักนะ ฟังพี่นะ ถ้าวันหนึ่งหนูเข้มแข็งมากพอ หนูกับเขาอาจจะกลับมาเจอกันอีกครั้ง และมีมิตรภาพที่ดีต่อกันก็ได้ เราไม่รู้อนาคตหรอกว่ามันจะเป็นยังไง แต่วันนี้เนี่ย หนูต้องกอบกู้หัวใจของตัวเองกลับคืนมาก่อน เข้าใจไหม
เข้าใจค่ะพี่ โอเค หนูจะตัดใจจากเขาแล้ว พอกันที ไม่ว่าจะยากแค่ไหนหนูก็จะทนค่ะ
ยิ่งทำได้เร็ว ก็จะยิ่งหายเร็วนะ ใครส่งข้อความมา
พี่ฮันนี่ ทำไงดีคะ เนี่ยเขาไลน์มาง้อหนูแล้วก็ขอเจอ
หนูคิดว่ายังไงอะ
อยู่ไปก็ทรมาน ผู้ชายแบบนี้เขาไม่เปลี่ยนง่ายๆหรอกค่ะ หนูจะบล็อกเขาเลย
จัดการเลยจ้ะ
บล็อกเรียบร้อยแล้วค่ะ
เก่งมากน้องพี่ อดทนไว้นะ เดี๋ยวมันก็ผ่านไป หัวใจคนเราก็เป็นแบบนี้ล่ะค่ะ ใครเคยอกหักจะเข้าใจ มีรัก มีเจ็บ มีช้ำเป็นธรรมดา ถ้าเพื่อนๆคนไหนกำลังตกอยู่ในสภาวะแบบนี้ ก็อย่าลืมให้กำลังใจตัวเองด้วยนะคะ อดทน ใช้เวลาเรียนรู้มัน ส่วนคนที่หลุดพ้นจากสภาวะแบบนี้มาได้ ก็อย่าลืมมาแชร์ประสบการณ์ หรือถ้ามีคำแนะนำดีๆ ให้กับรุ่นน้องก็เขียนคอมเมนต์มาได้เลยนะคะ คนเคยอกหัก หัวอกเดียวกัน ช่วยๆกันนะคะ ขอบคุณค่ะ